Power ตัวที่ลูกค้าเห็นตัวล่างเนี่ยหน้าตาสีอย่างนี้นะ สีเทาเข้มๆนะลูกค้า เป็นรุ่น X8 นะ จะเป็นรุ่น X8 เป็นรุ่น X8 เดี๋ยวเฮียต้อยจะแกะให้ลูกค้าดู ก็ X8 เนี่ยตอนนี้เฮียต้อยเอามาทำ6x6ของปั๊มนะ 6x6 6x6 ของปั๊มก็คือข้างละ3 6ใบนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามา ที่โรงงานนะจะ มาจัดชุด4x4 เนี่ย พอจัดชุด4x4นะเฮียต้อยก็จะลองให้ทั้งไอ้ power ตัว 36 เนี่ยในชุด4x4 เนี่ย ในชุด4x4 แต่ลูกค้าเขาจะเปลี่ยนเป็นโครงหล่อ พอเปลี่ยนเป็นโครงหล่อปุ๊บเขาเฮียต้อยก็จะให้ ลูกค้าก็จะ up ส่วนใหญ่จะเป็น up ตัวนี้ฮะ up เอาตัวนี้มาแทนตัว 36 up กันต้อยทำอยู่นะ เป็นดอกนากาชินะเป็นโครงหล่อ6ใบนะ6ใบก็ได้โครงปั๊มโครงหล่อ6ใบก็ได้แต่ดอกของเฮียต้อยนะดอกของเฮียต้อยก็มันดอก 1,200 วัตต์เองฮะ 1,200 วัตต์คือ 18 นะแม่เหล็ก 220 ต้อยใช้อยู่เฮียต้อยทำอยู่นะ6ใบ6x6 แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะ up กันตอนนี้ลูกค้าเข้า มาทุกรายเลยฮะก็จะเอาตัว X8 ตัวใหม่ที่ของเฮียต้อย up มาขับโครงหล่อ4ใบกันตอนนี้ที่เฮียต้อยทำอยู่นะก็6ใบ6ใบ4ใบแต่มากสุดนะมากสุดได้6ใบ X8 เนี่ยมากสุดได้6ใบแต่ลูกค้าจะไปทำอะไรก็ได้หมดอะแต่18โครงหล่อได้6ใบนะลูกค้านี่นะก็คือตัวนี้ X8 นะเป็นตัว X8 เนี่ยนะก็ X8 นี่ตัวข้างในนะที่เฮียต้อยทำอยู่คือตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงนะหม้อแปลงก็ขนาด วัดให้ลูกค้าขนาดใหญ่เลยนะฝ่ามือ เฮียต้อยเต็มเลยขนาดหม้อแปลงก็ขนาด 20 เซนเลยนะลูกค้า แต่ทองแดงเนี่ยมันจะเป็นทองแดงที่มีมอกนะทองแดงแท้ ก็ตัวเก็บไฟก็6ลูกนะพัดลม2ตัวนะลูกค้าพัดลมแรงๆ2ตัวไอโรงงานตัวเนี้ย ที่เฮียต้อยทำอยู่นะเป็นเพื่อนของเฮียต้อยเองอยู่ที่เมืองจีนนะ เป็นเพื่อนสนิทกันเลยฮะเป็นเกรด A เลยนะ เฮียต้อยคัดมาแล้วว่าไอ้เรื่องหม้อแปลงเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าหม้อแปลงตัวเนี้ยมันจะเป็นหม้อแปลงกลม หม้อแปลงของจีนแต่โรงงานเนี้ยเฮียต้อยคัดมาแล้วเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทกันเลยฮะอยู่ที่เมืองจีนเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะโรงงานนี้ ก็ปกติเนี่ย power ทั่วๆไปเนี่ย ของเฮียต้อยเนี่ยจะรับประกันให้ลูกค้า1ปีใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย ลูกค้าสบายใจได้เลยนะตัวนี้ลูกพิเศษเลยนะเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะเฮียต้อยจะรับประกันหม้อแปลงให้ลูกค้า2ปีเลยคือตัวเนี้ย power ตัวเนี้ยของเฮียของถ้าเกิดมาที่โรงงานก็จะเจอแต่เฮียยังไม่ได้ลงแต่เฮียก็ใช้มานานแล้วออกเฮียก็ทำมานานแล้วออกมานานออกมา2ปีฝ่าแล้ว ก็ยังไม่เคยมีปัญหาเลยนะยังไม่มีปัญหาที่จะตามมาเฮียถึงได้กล้ารับประกันให้ลูกค้าเลยนะ2ปี ข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้ XLR นะตัว ตัวผู้ตัวเมียเลือกได้นะเป็นสาย XLR นะ XLR เนี่ยเป็นสาย XLR ถ้าลูกค้าไม่มีตัวนี้เป็นหัว Speakon เป็นต่อสายหัว Speakon นะ Speakon ถ้าลูกค้าไม่มีหัว Speakon ลูกค้าก็ต่อหมุนได้นะเป็นสายเปลือยต่อเข้าลำโพงนะเป็นสายเปลือยต่อเข้าลำโพงนะอันนี้ก็จะเป็นฟิวนะเป็นฟิวตัดสายใหญ่ๆนะเป็นสายใหญ่ๆตัวนี้เป็นฟิวตัดลูกค้าถ้าเกิดลูกค้ามาโดนนะลูกค้าดันไปที่เราระบบสเตอริโอเลยนะสวิตช์ตัวเนี้ยดันไปที่ ST เลยนะดันขึ้นไปให้สุดเลยเนี่ยแต่เฮียต้อย ก็เปิดให้ลูกค้าอยู่แล้วแต่บางทีลูกค้าเอามาโดนอย่างเงี้ยลูกค้าก็ดันไปที่ ST เลยนะมีลูกค้าก็กลัวเหมือนกัน ปรึกษาเฮียต้อยกลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเอา power แรงๆแล้วไปขับ2ดอก4ไปขับ2ดอก4ดอกมันไม่ขาดเลย ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะเฮียต้อยก็ทำเฮียต้อยก็ทำอยู่นะตัวนี้เฮียต้อยทำอยู่มานานแล้วเป็นปีๆแล้ว ลูกค้าก็เปิดพอประมาณลูกค้าก็มันไม่ขาดถ้าลูกค้าใช้โครงหล่อนะ ถ้าลูกค้าใช้โครงหล่อนะมันจะทนกว่าโครงปั๊มอยู่แล้วฮะอย่าง X8 ตัวนี้ตัวใหม่นะตัวใหม่ที่เฮียต้อยออกมาใหม่นะก็ราคา 14,900 นะ 14,900 ก็ฟรีค่าขนส่งนะเก็บเงินปลายทางได้อย่างพนักงานของเฮียต้อยนะเขาก็ยังหนุ่มยังได้นะเขายกคนเดียวได้เขายกคนเดียวได้นะเดี๋ยวเฮียต้อยชั่งน้ำหนักให้ดูแต่เฮียต้อยยกไม่ไหวแต่ชั่งน้ำหนักให้ดูว่ามันหนักเท่าไหร่
ไปได้แล้วอะ
ยกไม่ไหวยกคนเดียวยกไม่ไหว
แค่นั้นแหละ
power ตัวใหม่น้ำหนักเท่าไหร่วิทย์ดู
19 19 2 19 26
น้ำหนักก็19.26 ก็19ประมาณ19ครึ่งแล้วกันนะคิดง่ายๆ19โลครึ่งนะก็จริงๆมันก็ 19.26 นะก็คิดก็เรียกง่ายๆก็19กิโลครึ่งแล้วกัน ส่วนใหญ่ลูกค้าก็เอา power ไปวางอยู่กับที่อยู่แล้วไปใส่แหลกอยู่แล้วนะก็ยกคนเดียวก็อย่างที่ต้อยยกไม่ค่อยไหวหรอกยกไม่ไหวยกไม่ค่อยไหวมันหนัก เพราะว่า ต้องให้ถ้าเนี่ยเดี๋ยวจะต้อยลองยกให้ดู มันหนักนะหนักหนัก คือถ้ายกไปแล้วเดี๋ยวเฮียต้อยก็จะปวดหลังถ้ามีคนมีอายุนะยกไม่ค่อยไหวหรอกเนี่ยที่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะเข้ามาที่ร้านซื้อชุด18นะซื้อชุด18 4x4 นะ 2x2 ก็ได้ 4x4 ก็ได้นะ คือถ้าอัพในชุดเนี่ย ถ้าอยู่ในชุดนะลูกค้าบอกแอดมินเลยว่าขออัพเป็น X8 มันจะคุ้มฝ่านะถ้าลูกค้าซื้อเดี่ยวๆไปเนี่ยมันก็จะแพงตัวละ1,400 90,000ตัวละ14,000 4,900มันก็จะแพงถ้าลูกค้าอัพนะ ลูกค้าบอกแอดมินเลยนะขออัพเป็น power ตัวแรงตัว X8 เนี่ยตัวที่จะต้อยทำ 6x6 อยู่นะ ราคามันก็จะถูกลงมาอีกราคามันจะคุ้มกว่านะในชุดมันตัว36นะในชุดเนี่ยมันจะเป็นตัว36อยู่ในชุดนะตัว36ถ้าลูกส่วนใหญ่ลูกค้าหลวงพ่ออัพหมดแล้วก็จะเพิ่ม อีก 3,000 บาทก็จะได้ power ตัวนี้เลยฮะ ก็ลูกค้าคิดง่ายๆอย่างตัว36เนี่ยราคามัน 9,000 นะตัว36นะที่อยู่ในชุด 4x4 18อ่ะตัว36ราคามัน 9,000 เองนะ แต่ตัวเนี้ย ราคามัน 14,900 อ่ะลูกค้าลองคิดดูว่ามันถูกกว่ากันเยอะไหมต้องอัพในชุดต้องสั่งเปลี่ยนในชุดเลยนะถ้าลูกค้าซื้อเดี่ยวไปเนี่ยมันก็จะแพงมันก็จะเป็นตัวละ 14,900กับฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าลูกค้ายังไม่เข้าใจ ยังสับสนอยู่งงอยู่นะ ลูกค้าสอบก็ถามแอดมินได้เลยนะถามแอดมินได้เลยตอนนี้ส่วนใหญ่ลูกหลวงพ่อเข้ามาเนี่ยเข้ามาหาเฮียต้อยส่วนใหญ่จะอัพหมดแต่ก่อนหลวงพ่อจะตัดสินใจอะไรพวกเนี้ยลูกค้าตัดสินใจนะ เฮียต้อยก็จะลองให้ลูกค้าฟังลูกค้าเห็นแล้วเขาก็ชอบเลยฮะ